สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพอกับดอลล่ามื้อนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดัง ดอลล่าฮูนะครับ ทีมงานฮูก็สิไปเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับ มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็มีหลายสำนักแล้วที่ดอลลาร์ได้ลงไป บางท่านอาจจะยังท่านในเบิงยังท่านในชม สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับ สายตรงวงในนะครับ พี่สาวใจดีคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผมหลักๆนะครับ พี่น้องที่ดอลลาร์ได้ลงไป ตอนนี้นะครับที่กำลังมาแห้งก็คือคุณแม่ เอฟ ซี นะครับแล้วก็สายตรงวงในตัวเลขเพิ่นบ่หลายชุดบ่หลายโตเป็นแนวทางเลขวิ่งนะครับขันยังท่านในเบิงยังท่านได้ชมสามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้นะครับผมสำนักใดนะครับที่ตามได้ดอลลาร์ก็ติดตามให้ทันทีพี่น้องนะครับสำนักใดที่ตามบ่ได้ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้นะครับดอลลาร์ก็จะมีแนวทางของแม่แหล่นะครับมาให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเอาไปพิจารณาเบิงเป็นที่น่าเสียดายนะครับงวดที่ผ่านมาตัวเลขแนวทางของแม่แหล่หลุดนะครับงวดนี้มาตามกันต่อมาชมกันใหม่เนาะพี่น้องตัวเลขแนวทางนี้นะครับดอลลาร์ได้มาจากทางช่องเพชรพารวยเรียกฮู้นะครับว่าแม่แหล่คุยจังไหนว่าจังไหนสามารถเข้าไปติดตามได้ทางช่องเพชรพารวยได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับดอลลาร์ก็ได้แค่ตัวเลขมาให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเบิงบ่ได้ไปสัมผัสแม่แหล่ด้วยตนเองนะครับเนื่องจากว่าดอลลาร์เฮ็ดงานอยู่อีกหม่องนึงเนาะพี่น้องนะครับก็เลยเอาตัวเลขแนวทางจากพ่อเพชรนี่มาให้กับ เอฟ ซี ทางช่องดอลลาร์ได้เบิงนะครับเพราะว่าหลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางของแม่แหล่นะครับเอาบ่เป็นการเสียเวลาเฮาสิมาเบิ่งตัวเลขของแม่แหล่ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปนำกันเลยพี่น้องนะครับ เลขติดบนล่างของแม่แหล่นะครับผมมีสองมีสามมีสี่ นะครับแล้วก็เลขติดบนนะครับมีห้ามีหกมีเจ็ดแม่แหล่ที่จัดชุดนี้นะครับเป็นชุดเต็มจับคู่ให้ก็คือสองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับคันแม่แหล่จับคู่เป็นชุดเต็มที่จับคู่แบบนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ ผู้ใดบ่มักตัวที่แม่แหล่จับคู่ในชุดนี้นะครับเลขติดบนล่างนะครับเราสามารถเอาไปจับคู่ใส่กับตัวเลขแนวทางที่เรามีอยู่นะครับผมอันนี้ติดบนล่างนะครับอันนี้ติดเฉพาะบนนะครับตัวเลขแนวทางเลขติดของแม่แหล่เดินดีมาตลอดพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตัวที่แม่แหล่จับคู่แยกนอกเหนือจากเลขติดบนล่างแล้วก็เลขติดบนเนาะพี่น้องแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างไปเลยนะครับผม นี่ครับ แม่แหล่งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับให้วิ่งมานะครับผมเป็นวิ่งบนบนอย่างเดียวนะครับแยกบนแยกล่างให้แล้วบนอย่างเดียวนะครับวิ่งที่หก จับคู่ หกศูนย์ ศูนย์หก หกแปด แปดหกนะครับผมแล้วก็ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด ชุดสามตัวนะครับมีชุดสามตัวพร้อมพี่น้องสองหกศูนย์ สี่หกศูนย์ สี่หกแปด สองหกแปดนะครับ เด่นที่ หกศูนย์แล้วก็ชุดตามตัวเด่นที่สี่หกศูนย์นะครับมักชอบจังไหนพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้เป็นชุดบนต่อไปนะครับเป็นชุดล่าง นะครับผมล่าง วิ่งที่เจ็ดนะครับแม่แหล่ให้เลขวิ่งแค่ตัวหนึ่งตัวเดียวเท่านั้น นะครับผมวิ่งที่เจ็ดนะครับจับคู่ให้ แปดเจ็ด สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับแม่แหล่เด่นที่เจ็ดสำหรับแนวทางล่างนะครับผมส่วนบนนะครับเด่นที่หก เอาแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง มักชอบจังไดก็เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดนะครับอาจจะมีหลายสำนักที่เฮาเบิ่งที่เฮาชมนะครับเลือกหนึ่งสำนักที่เฮาชอบนะครับผมแล้วก็สำนักอื่นๆเฮาเอามาเบิ่งประกอบกันนะครับเอามาเบิ่งเป็นแนวทางว่ามันตรงใจโดนใจกับตัวเลขที่เฮามีอยู่บ่คันมีนะครับเฮาจึงเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่แหล่ ในงวดนี้นะครับผมดอลลาร์ก็เอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนี่ครับเป็น ตัวเลข ติดบนล่างนะครับเป็นเลขติดบน อันนี้เป็นแยกบนล่างนะครับที่คุณแม่เพิ่นได้จับคู่ให้แล้วนะครับแคปหน้าจอตามนี้เลยพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีตัวนี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ